ทองคำล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม 2563 มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในวันสุดท้ายของปีแบบนี้ ราคาจะไปในทิศทางใดกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ วันสุดท้ายของปี วันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม 2563 เวลา 9:30 น.เรามาเริ่มกันที่การวิเคราะห์ราคาทองวันนี้ โดยค่าเงินบาทอยู่ที่ 29.904 บาท ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนราคาทองโลก หรือ Gold Spot อยู่ที่ 1,894.20 ดอลลาร์สหรัฐ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาทองวันนี้ Gold Spot วันสิ้นปี 63 ปรับตัวขึ้นแรงในระดับ 1,900 ดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากยังคงได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ จากความคาดหวังเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่น่าจะฟื้นตัวขึ้น ฮัวเซงเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำไว้ว่า การเก็งกำไรในระยะสั้น สามารถกลับเข้าไปซื้อในช่วงที่ราคาทองพักตัวกลับลงมาเคลื่อนไหวในแนวรับบริเวณ 1,875 ถึง 1,880 ดอลลาร์สหรัฐ มาดูราคาทองในประเทศวันนี้ ประกาศครั้งที่ 1 ของวัน โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานทันทีที่ 150 บาทนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง 96.5% โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,750 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,850 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,733 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,272 บาท 28 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 27,350 บาทนะครับ ส่วนราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองมีดังนี้นะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ 3,919 บาท ราคาทอง1สลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ 7,338 บาท ราคาทอง2สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ 14,175 บาท ราคาทอง 1 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ 55,850 บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง 2 บาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ 55,200 บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ 500 บาท แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่า ทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ